ถามว่าในเชิงลึกแล้วคุณชูวิทย์ออกโรงขับไล่ผู้บริหารระดับสูงของปปงทั้งสองคนเพื่ออะไรเพื่อเปิดทางสะดวกให้พลตำรวจตรีออ่างสามารถขึ้นมาผงาดเป็นเลขาปปงได้อย่างสะดวกโยธินยังไงเล่าแผน save เอกปปงพังครืนเมื่อภรรยาของเอกปปงพัวพันเว็บพนัน Kingpin88 ส่วนลูกนั้นก็มีข้อหาลักรถผู้กำกับโจ้ขาย ท่านผู้ชมตั้งใจฟังให้ดีๆนะครับหรือจะเปิดฟังอีกครั้งหนึ่งซ้ำอีกครั้งก็ได้แล้วท่านผู้ชมจะเข้าใจป่าทั้งป่าและภาพรวมทั้งหมดเลยผมเพิ่งจะพูดถึงเรื่องของคุณชูวิทย์แล้วแก๊งคุณชูวิทย์ตลอดจนพลตำรวจตรีเอกลักษณ์ที่ต้องการที่จะเข้าก้าวเข้ามาสู่ตำแหน่งเลขาธิการปปงแต่อย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าคนโบราณก็พูดว่าคนคำนวณมิสู้ฟ้าลิขิตแม้พลตำรวจตรีปิยพันธ์ปิงเมืองจะชิงลาออกจากตำแหน่งประธานปปงตามคำขู่ของคุณชูวิทย์แต่คุณเทพสุบวรโชติดารารองเลขาธิการปปงรักษาราชการแทนเลขาธิการปปงไม่ได้บ้าจี้ลาออกตามไปด้วยวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วุฒิสภามีมติเสียงข้างมากให้ความเห็นชอบคุณเทพสุบวรโชติดารารองเลขาเลขาธิการปปงให้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการปปงขณะที่พลตำรวจตรีเอกลักษณ์ลิ้มสังกาศรองเลขาธิการปปงอีกคนที่ได้รับการหมายมั่นปั้นมือและการสนับสนุนจากคุณชูวิทย์และก็พลตำรวจเอกศรีวรารังสีพรามนกุลต้องกินแห้วไปโดยปริยายมีหนำซ้ำท่านผู้ชมครับหลังจากนั้นไม่นานจากเหตุการณ์ถุงเงินสีเทาหกล้านของนายชูวิทย์ส่งผลกระทบกลายเป็นประกายไฟไหม้ลุกลามไปถึงตัวรองเอกพลตำรวจตรีเอกลักษณ์ไปถึงครอบครัวทั้งภรรยาคือนางชลดาลิ้มสังกาศและลูกชายคนโตที่ชื่อเบิร์ตภานุรุตลิ้มสังกาศมีความเป็นไปได้สูงว่ารองเอกอาจจะต้องหลุดออกจากวงจรปปงอาจจะถูกย้ายขาดไปที่สำนักนายกรัฐมนตรีและจะต้องถูกตั้งกรรมการสอบสวนอีกส่วนจะได้ออกจากราชการหรือถูกดำเนินคดีติดคุกติดตารางหรือมลทินติดตัวจบชีวิตราชการนั้นก็ขึ้นอยู่กับการดำเนินคดีที่ขณะนี้กองปราบปรามกำลังมุ่งมั่นและก็เร่งหาหลักฐานเพิ่มเติมด้วยเหตุนี้ท่านผู้ชมเชื่อหรือเปล่ากลุ่มก๊วนของคุณชูวิทย์จึงสุมหัวกันก่อให้เกิดภารกิจ save เอกปปงขึ้นเพื่อแก้ไขข้อผิดพลาดที่คุณชูวิทย์ทำปืนลั่นใส่ตีนตัวเองนั้นยังกระทบชิ่งไปโดนมิตรสหายในกลุ่มด้วยการเดินหมากแก้เกมแรกนั้นหนีไม่พ้นต้องตัดพลตำรวจตรีออ่างออกจากวงจรอื้อฉาวเรื่องถุงเงินหกล้านบาทซะก่อนนำมาสู่การพลิกลิ้นของคุณชูวิทย์เกี่ยวกับการที่มาที่ไปของถุงเงินหกล้านที่พูดพูดกี่ครั้งก็ไม่ตรงกันสักครั้งหนึ่งท่านผู้ชมครับคุณชูวิทย์กลับกรอกพลิกลิ้นแจงถุงเงินหกล้านบาทสี่ครั้งสี่เรื่องครั้งที่หนึ่งพุธที่ยี่สิบสองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกหลังจากทนายตั้ม สิทธาเบี้ยบังเกิดโพสต์เรื่องแฉไปไถไปพร้อมภาพถุงเงินคืนวันเดียวกันนายชูวิทย์รีบออกมาสารภาพระบุว่าแฉไปไถไป ที่ทนายตั้มพูดและจำได้ชัดเจนบอกเรียบร้อยเลยนะฮะว่าเงินทั้งหมดหกล้านบาทนั้นเป็นเงินสีเทาจริงวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบสามมีนาคมแถลงข่าวว่าเงินในถุงสองถุงผมยืนยันว่าถุงละสามล้านมีนายตำรวจที่ไม่ได้เป็นตำรวจแล้วหนึ่งคนชื่อออ่างนั่นคือความหมายก็คือเอกรัฐนั่นเองอีกคนชื่อปอปลาเกษียณอายุแล้วบุคคลผู้นี้ผมรู้จักมาคุณชูวิทย์พูดนะสามสิบปีตั้งแต่ผมทำอาบนวดทั้งสองได้มาพบผมเอาเงินมาโดยบอกว่าเงินทั้งหมดสองถุงหกล้านบาทยืนยันต่อหน้าพระผมได้รับหกล้านบาทครั้งที่สองวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่มีนาคมนายชูวิทย์ได้ให้สัมภาษณ์เจาะลึกทั่วไทยชูวิทย์ตอบว่ามีตำรวจสองคนคือผู้การเปียกกับอีกคนหนึ่งก็ละกันไม่ยอมพูดว่าออ่างคุณทนายถามว่าผู้การเปียกพลตรีออ่างอยู่ด้วยโอเคคุณชูวิทย์ตอบแล้วคุณถ่ายวันไหนผมไม่รู้เดิมทีบอกผู้สื่อข่าวว่าเงินหกล้านบาทดังกล่าวมีคนนำมาให้เมื่อสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกคุณชูวิทย์พูดต่อส่วนคุณจะมีอะไรนี่คุณทนายผมนี่ของแข็งคุณสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยเด็กๆอยากทำอะไรเนี่ยคุณทำได้เลยคุณคิดหรือว่าเมื่อวานคุณโพสต์มาแล้วผมจะเดือดร้อนผมไม่ได้เดือดร้อนแต่ปัญหาคือผมไม่เข้าใจว่าคุณต้องการอะไรคุณถึงมาแฉ ในช่วงนี้คุณจะให้ผมหยุดเหรอครั้งที่สาม ยี่สิบแปดมีนาคมก็เปิดแถลงข่าวครั้งนี้ปฏิเสธว่าพลตำรวจโทเปียกนำเงินมาแต่พลตำรวจตรีออ่างไม่ได้มาด้วยเพียงแต่พลตำรวจตรีออ่างเป็นผู้แนะนำมาคนคนเดียวกันครับนี่คือคำพูดชูวิทย์แต่ผมไม่ได้เจอพี่ปอปลาเป็นคนบอกออ่างเป็นคนแนะนำมาตำรวจปอปลารู้จักกับผมมาสามสิบปีผมมีความเกรงใจเพราะเป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ผมถามว่าเอ๊ะมากันยังไงมาได้ยังไงก็บอกว่ามาด้วยการแนะนำของออ่างไม่ได้หมายถึงตัวเขานะหมายถึงไอ้เงินที่มาเนี่ยมีการแนะนำกันมาเพราะเขาอยากจะเอามาให้ผมทำบุญเพราะก่อนหน้านั้นผมก็ไปทำอยู่คุณไปเช็คดูได้แล้วก็สาบานว่าไม่เคยเจอพลตำรวจตรีออ่างอีกเลยเมื่อถามว่าออ่างเป็นคนถือถุงเงินเข้าไปที่โรงแรมคุณชูวิทย์ตอบว่าไม่มีจะมีได้ยังไงออ่างถือมันมีคนเอามาคือปอปลาคุณต้องไปถามปอปลาคุณมาถามผมก็ต่อเมื่อผมเจอปอปลาแล้วผมจะไปรู้ได้ยังไงล่ะครับในเมื่อปอปลาเขาบอกอย่างนั้นผมก็ต้องฟังอย่างนั้นผมก็มัวแต่ตื่นเต้นกับไอ้เงินสองถุงบอกเฮ้ยพี่ผมไม่เอานะตั้งหกล้านครั้งที่สี่ท่านผู้ชมครับคุณชูวิทย์พลิกลิ้นจากเงินสีเทาสารวัตรสัวกลายเป็นเงินฝากทำบุญค่าที่ปรึกษาทำอาบอบนวดเปลี่ยนจากว่าสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกมาเป็นสามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปลี่ยนไปปีหนึ่งศุกร์ที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกหลังจากที่คุณชูวิทย์เดินทางเข้าพบพลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์ผู้บังคับการปราบการปราบปรามผปกปเพื่อนำจำนวนหกล้านไปส่งมอบตำรวจให้ยึดไว้เป็นหลักฐานแล้วให้ปากคำชี้แจงที่มาของเงินคุณชูวิทย์ให้สัมภาษณ์ว่าวันนี้มากองปราบเพื่อมาแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเงินที่ได้ทั้งหมดยินดีจะคืนกลับไปยังต้นทางซึ่งเงินนี้ผู้ให้ตั้งใจจะทำบุญอยู่แล้วเงินก็คือเงินแต่ถ้าถามว่าที่มาของเงินมาจากไหนต้องไปถามนายพลปอปลาทั้งนี้ยืนยันว่าเงินก้อนนี้ไม่ใช่การขู่เข็นไม่ได้ให้ในที่หลบซ่อนออฟฟิศตั้งอยู่ริมถนนใหญ่ให้เมื่อวันที่สามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหก หกสิบห้า ขณะนั้นตัวเองอยู่ที่ปทุมธานีพักผ่อนอยู่ ซึ่งติดต่อมาอยากจะทำบุญจนกระทั่งต้นปี หกหก คนนำเงินมาติดต่ออยากจะทำธุรกิจอาบอบนวดอยากปรึกษาผมเพราะผมมีความรู้เรื่องนี้แผนเซฟเอกปปงพังครืนเมื่อภรรยาของเอกปปงพัวพันเว็บพนัน Kingpin88 ส่วนลูกนั้นก็มีข้อหาลักรถพุ่มกับโจ้ขายคนคำนวณมิสู้ฟ้าลิขิตแม้กลุ่มก๊วนของนายชูวิทย์ไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจใหญ่ที่ยืนคุมเกมอยู่เบื้องหลังจะพยายามทำเช่นไรก็ตามแต่ความจริงย่อมมีหนึ่งเดียวเท่านั้นครับความจริงประการแรกคุณดาชลดาลิ้มสังกาศภรรยาพลตำรวจตรีเอกลักษณ์ไม่ได้เป็นเซลล์ขายไม้อัดหรือเป็นแค่แม่บ้านธรรมดาแต่มีเรื่องพัวพันเว็บพนันระดับเส้นก๋วยจั๊บที่ชื่อ Kingpin88 .com ภรรยาของพลตรีเอกลักษณ์ชลดาลิ้มสังกาศนามสกุลเดิมเธอชื่อสังขวรจบม.เกษตรสาขาส่งเสริมนิเทศศาสตร์เกษตรเธอมีชื่อเป็นผู้ถือหุ้นเจ้าของโรงพิมพ์แห่งหนึ่งใช้ชื่อนิติบุคคลว่าบริษัท Compose Publishing จำกัดย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แปด มิถุนายนปีที่แล้วตำรวจสน.บางขุนเทียนเข้าตรวจค้นบริษัท Compose Publishing ในซอยเอกชัย แปดสิบเก้าทับหนึ่ง เขตบางบอนกทมหลังจากที่สืบค้นพบว่าฉากหน้าเป็นธุรกิจโรงพิมพ์รับจ้างพิมพ์กล่องและสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆแต่ฉากหลังกลับเป็นบริษัทที่ตั้งของเว็บพนันออนไลน์ Kingpin แปดสิบแปด ดอท คอม โดยตำรวจบางขุนเทียนจับกุมผู้ต้องหาได้สามคนยึดทรัพย์สินได้หลายรายการโดยเฉพาะเงินสดมีมากถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทการจับกุมเว็บพนันดังกล่าวมีส่วนที่มาเกี่ยวข้องกับนางชลดาสลิมสังกาศก็คือนางชลดาดันมีชื่อเป็นเจ้าของโรงพิมพ์คอมโพสแห่งนี้เมื่อเราไปตรวจสอบข้อมูลทางธุรกิจของโรงพิมพ์คอมโพสจัดตั้งเมื่อ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ประกอบธุรกิจกิจการออกแบบผลิตสื่อสิ่งพิมพ์ทุกประเภทมีชื่อนางสาวชลดาสังขวรเป็นกรรมการบริษัทมาตั้งแต่แรกจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เปลี่ยนมาใช้นามสกุลลิ้มสังกาศเมื่อตำรวจสน.บางขุนเทียนบุกทลายโรงพิมพ์คอมโพสเว็บ Kingpin แปดสิบแปด ดอท คอม ก็เลยล่มสลายไปเช่นเดียวกับกิจการโรงพิมพ์ต้องยุติไปด้วยการกระทำของพนักงานที่ดันเอาบริษัทไปทำเว็บพนันคงเป็นเรื่องที่ยากจะเชื่อเรื่องโรงพิมพ์ซ่อนเงื่อนจึงเป็นหลักฐานที่สอดคล้องกับข้อกล่าวหาของคุณอัจฉริยะที่อ้างว่าตรวจพบค้นเส้นทางการเงินจากเว็บพนันโยงมาถึงตัวภรรยาของพลตำรวจตรีเอกลักษณ์ประเด็นครับท่านผู้ชมพลตรีเอกลักษณ์ในเรื่องนี้จะปฏิเสธอย่างไรก็ปฏิเสธไปแต่ในมือที่ผมมีอยู่คือเอกสารรายละเอียดข้อมูลกับการจับกลุ่มเว็บพนัน Kingpin แปดแปด ดอท คอม ของเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางขุนเทียนระบุรายละเอียดดังนี้ นี่ครับท่านผู้ชมหนึ่งเลขคดี หนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง สองห้าหกห้า สองวันที่เกิดเหตุ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม สถานที่เกิดเหตุบริษัท Compose Publishing เลขที่ สิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้า ถนนเอกชัย แปดสิบเก้าทับหนึ่ง แขวงบางบอน เขตบางบอน จังหวัดกรุงเทพมหานคร สาม พบของกลางจำนวนมากเป็นโทรศัพท์มือถือสารพัดยี่ห้อได้ถึงสิบแปด เครื่อง คอมพิวเตอร์ สอง เครื่อง บัญชีม้า สี่ เล่ม เงินสดในตู้เซฟ ยี่สิบเจ็ด ล้านบาท ปืนจุดสามห้าเจ็ดแมกนัม พร้อมกระสุนอีก ยี่สิบสี่ นัด ที่เกี่ยวกับการพนันออนไลน์ของ Kingpin แปดสิบแปด ดอท คอม สำหรับหลักฐานที่ตำรวจยึดได้เป็นเงินจำนวนถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทนั้นเทียบเคียงได้ว่าเว็บพนันอันนี้ Kingpin แปดแปด เป็นบ่อนไซส์ M คือบ่อนมันจะมีไซส์ เอ็กซ์ แอล L และ M แล้วก็ S การบุกทลายเว็บพนัน Kingpin แปดแปด เริ่มต้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สายตรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง นครบาลได้หลักฐานนี้ได้จากการไปทดลองเล่นการพนันกับ Kingpin แปดแปด และใบหน้าคนกดเงินจากบัญชีม้าที่ตู้ เอ ที เอ็ม จนระบุผู้ต้องหาได้และสถานที่ทำเว็บคือโรงพิมพ์คอมโพสต่อมาวันที่ แปด มิถุนายน ตำรวจสน.บางขุนเทียนนำหมายศาลบุกค้นโรงพิมพ์คอมโพสจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมด สาม คนคือ หนึ่ง นายอิทธิคงสิริอายุ ห้าสิบสอง ปี สอง นายภาคินฐานะบวรเดชอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ลูกเลี้ยงของนายอิทธิ สาม นางสาวน้องยาปานเมืองอายุ ยี่สิบสี่ ปี แฟนสาวของนายภาคิน ท่านผู้ชมครับที่ผมเล่าให้ฟังหลักฐานและรายละเอียดพวกนี้ผ่านมือตำรวจขึ้นไปสู่ชั้นอัยการเรียบร้อยแล้วแต่ยังมีขบวนการดึงเรื่องไว้ที่ชั้นอัยการตามสูตรของพวกวิ่งคดีคดี Kingpin แปดแปด ดอท คอม ซึ่งไม่ใช่เว็บพนันรายเล็กๆยังมีสายใยความเกี่ยวพันกับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่อยู่ในกระบวนการปราบปรามการฟอกเงินด้วยผมคิดว่าอัยการคดีนี้ไม่กล้าสั่งไม่ฟ้องนอกจากนี้ท่านผู้ชมครับความช่างพูดช่างจำนันจาของเอกปปงหรือพลตำรวจตรีเอกลักษณ์สร้างความพิรุธไปที่ภรรยาโดยตรงด้วยอย่างที่บอกท่านผู้ชมครับคุณดาภรรยาพลตำรวจตรีเอกลักษณ์ก็รู้จักกับภรรยาของศักดิ์พระรามสามหนึ่งในสองบุคคลภาพถ่ายกับถุงเงิน หก ล้านบาท ศักดิ์พระรามสามผู้ผันตัวจากบ่อนการพนันแบบเดิมๆมาเป็นบ่อนการพนันออนไลน์ในสายของสารวัตรซัวแห่งเป็นต่อกรุ๊ปด้วย ศักดิ์พระรามสามคนนี้เป็นคนสีเทาเต็มขั้นซึ่งตัวพลตำรวจตรีเอกลักษณ์เองก็ยอมรับว่าเขานี่เองแหละเป็นคนแนะนำให้ศักดิ์พระรามสามไปรู้จักกับผู้การเปียกพลตำรวจโทเกียรติพงษ์ขาวสำอางเพื่อต่อสายไปถึงนายชูวิทย์อีกทีจนเกิดรายการฝากเงินทำบุญถุงเงินหกล้านบาทขึ้นมายิ่งไปกว่านั้นท่านผู้ชมครับเมื่อพูดถึงการโยกย้ายจาก สำนักงานตำรวจแห่งชาติมาปปงพลตรีเอกลักษณ์ลิ้มสังกาดก็ยังพูดแบบไม่เกรงใจประชาชนคนไทยอ้างว่าตัวเองย้ายจากตำรวจมาเป็นปปงก็เพื่อต้องการพักผ่อนไม่ได้ตั้งใจมาทำงานเพราะลูกคนสุดท้องยังเล็กอายุแค่เก้าเดือนพลตำรวจตรีเอกลักษณ์กับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงรู้สึกจะมี ดี เอ็น เอ คล้ายๆกันคนหนึ่งบอกว่ามาเพื่อมาพักผ่อนอีกคนบอกว่าอาชีพตำรวจนั้นเป็นงานไซด์ไลน์นี่แหละครับท่านผู้ชมครับตำรวจชั้นผู้ใหญ่ของบ้านเราเอาละไหนๆก็ไหนๆแล้วมาถึงลูกชายของพลตำรวจตรีเอกลักษณ์มี คนกล่าวหาว่าลักทรัพย์รถยนต์ของผู้กำกับโจ้มาขาย สิบสาม คันไม่เพียงแต่ภรรยาของพลตรีเอกลักษณ์ที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่เซลล์ขายไม้อัดแต่กลับมีรอยด่างจากการไปพัวพันกับเว็บพนันออนไลน์ขนาดไซส์ M อย่างยากที่จะปฏิเสธได้แม้แต่ลูกชายคนโตซึ่งเกิดจากภรรยาคนแรกคือร้อยตำรวจเอกภานุรุตลิ้มสังกาดเป็นตำรวจตามรอยพ่อจบการศึกษาด้านนิติศาสตร์จากม.หัวเฉียวถูกฝากเข้าเป็นตำรวจก็กำลังมีคดีความเช่นกันเส้นใหญ่ไม่ใหญ่ท่านผู้ชมลองดูจดหมายฉบับนี้ก็แล้วกันคือคำสั่งกองบัญชาการตำรวจนครบาลที่ หนึ่งหนึ่งเก้าทับสองห้าหกหก เรื่องการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจลงวันที่ สิบ มีนาคม ส องพันห้าร้อยหกสิบหก ลงนามโดยพลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลรายชื่อบัญชีแนบท้ายอันดับที่ ยี่สิบ ร้อยตำรวจโทภานุรุตลิ้มสังกาดตำแหน่งเดิมรองสารวัตรกลุ่มงานวิชาการสองสบสตำแหน่งใหม่รองสวสอบสวนสนทองหล่อวันที่ห้าเมษายนเมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเดินทางไปที่กองบังคับการปราบปรามกองปราบระบุว่าตัวเองได้รับมอบอำนาจจากอดีตผู้กำกับโจ้หรือโจ้ถุงดำพลพันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผลให้นำเอกสารหลักฐานต่างๆมาแจ้งความร้องทุกข์เพื่อดำเนินคดีต่อพลตำรวจตรีเอกลักษณ์ลิ้มสังกาดและร้อยตำรวจโทภานุรุตลิ้มสังกาดลูกชายกับพวกสี่ข้อหา หนึ่ง ร่วมกันลักทรัพย์ สอง ร่วมกันลักของโจร สาม ปลอมแปลงเอกสารราชการ สี่ ใช้เอกสารราชการอันเป็นเท็จคุณอัจฉริยะระบุว่าอดีตผู้กำกับโจ้ได้เปิดเผยกับคุณอัจฉริยะว่าเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลตำรวจตรีเอกลักษณ์ซึ่งเวลานั้นเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกรับผิดชอบดูแลคดีนี้และเป็นคนไปรับตัวอดีตผู้กำกับโจ้รับปากว่าจะหาทนายและจัดการทุกอย่างให้แต่พอผู้กำกับโจ้เข้าเรือนจำไปพลตำรวจตรีเอกลักษณ์กับลูกชายก็ร่วมกันปลอมเอกสารเพื่อลักรถทั้งหมดไปขายต่อเพราะเห็นว่าด้วยอัตราโทษที่อดีตผู้กำกับโจ้น่าจะถูกลงโทษไม่น่าจะออกจากเรือนจำได้ง่ายๆทรัพย์สินดังกล่าวเกี่ยวข้องกับรถยนต์ทั้งหมด สิบสาม คันมูลค่ากว่า ยี่สิบห้า ล้านบาทรถราคาแพงหรูทั้งนั้นเลยทั้ง บี เอ็ม ดับเบิลยู นะฮะทั้ง Volkswagen กรณีนี้ยังมีทนายความอดีตผู้กำกับโจ้เกี่ยวข้องโดยได้หลอกน้องสาวของอดีตผู้กำกับโจ้เซ็นเอกสารรับรองทำสัญญาซื้อขายซึ่งภายหลังน้องสาวผู้กำกับโจ้ได้เข้าไปสอบถามอดีตผู้กำกับโจ้ในเรือนจำจึงทราบว่าไม่ได้มีเจตนาขายรถจึงไปขอเอกสารคืนแต่ทนายความได้แจ้งว่าได้ส่งเอกสารให้ร้อยตำรวจเอกภานุรุตลิ้มสังกาดรองสารวัตรสอบสวนสนทองหล่อหรือเบิร์ตลูกชายของพลตำรวจเอกเอกลักษณ์มิหนำซ้ำยังเปิดเผยเอกสารเกี่ยวกับการเซ็นโอนขายรถยนต์และเอกสารเกี่ยวกับการจดทะเบียนชื่อผู้ครอบครองรถ อดีตผู้กำกับโจ้ซึ่งเป็นชื่อลูกชายของพลตำรวจตรีเอกลักษณ์ซึ่งอ้างว่าทั้งหมดเป็นเอกสารที่มีอยู่นั้นเป็นเอกสารปลอมส่วนคุณเอกรัตน์ว่ายังไงคุณเอกรัตน์ออกมาแก้ข่าวว่าผู้กำกับโจ้ถูกนำตัวเข้าเรือนจำทางทนายความและแฟนสาวอดีตผู้กำกับโจ้ได้มาขอให้ตนช่วยนำรถที่มีอยู่ไปขายเพื่อนำเงินมาใช้จ่ายทางคดีตนจึงช่วยเหลือโดยให้ร้อยร้อยตำรวจเอกภานุรุตลิ้มสังกาดบุตรชายซึ่งนอกจากจะเป็นตำรวจแล้วยังมีอาชีพไซด์ไลน์ขายรถมือสองอีกต่างหากได้นำรถไปขายให้จากนั้นเมื่อขายได้เอาก็เอาเงินไปให้แฟนสาวผู้กำกับโจ้ไปพลตรีเอกลักษณ์เปิดเผยว่าต่อมาสำนักงานปปชมีคำสั่งยึดอายัดทรัพย์สินรถยนต์หรูกว่า สิบสาม คันตามบัญชีฟ้องเป็นเหตุให้รถที่ขายไปแล้วนั้นตนต้องควักเงินส่วนตัวไปคืนคนที่ซื้อรถไปจากนั้นก็นำรถมาเก็บไว้ระหว่างรอคำสั่งศาลปัจจุบันนี้รถทุกคันอยู่ในระหว่างถูกการอายัดยังอยู่ในประเทศไทย เพื่อรอคำสั่งศาลเด็ดขาดโดยหากศาลมีคำสั่งยึดก็ต้องนำรถไปส่งให้กับศาลดังนั้นในมือปปชอายัดทั้งหมดตนจะไปขโมยรถผู้กำกับโจ้ทำไมบทสรุปครับท่านผู้ชมผมทบทวนความทรงจำให้ท่านผู้ชมทราบเรื่องเกี่ยวกับความใกล้ชิดสนิทสนมของพลตำรวจตรีเอกรัฐลิ้มสังกาศตั้งแต่เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกกับอดีตผู้กำกับโจ้ทิติสันที่มีเงินทรัพย์สินเป็นพันๆล้านเชื่อมโยงเหตุการณ์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยยังมีเรื่องนี้ยังมีอีกมากไม่ว่าจะเป็นความใกล้ชิดระหว่างร้อยตำรวจโทพานุรุตลิ้มสังกาศลูกชายพลตำรวจตรีเอกรัฐเอกรักษ์กับนายภาคินฐานะบวรเดชผู้ต้องหาเว็บพนัน Kingpin88 .com หลักฐานธุรกรรมทางการเงินระหว่างผู้ต้องหาคดีเว็บ Kingpin88 .com กับพลตำรวจตรีเอกลักษณ์และภรรยาข้อมูลการครอบครองรถยนต์และต่อทะเบียนภาษีรถยนต์ของผู้กำกับโจ้ทั้งนี้เจ้าตัวอยู่ในคุกเรื่องทั้งหมดกับเรื่องเบื้องลึกเบื้องหลังของถุงเงินหกล้านบาทเกมยึดปปงที่เชื่อมโยงคุณชูวิทย์พลตำรวจตรีเอกลักษณ์ก็เอวังด้วยประการฉะนี้แหละครับท่านผู้ชมเรื่องราวต่างๆที่ผมทำนั้นผมไม่ได้ทำแบบฉาบฉวยผมต้องลงไปทำการบ้านท่านผู้ชมครับผมต้องมีหลักฐานมีความเชื่อมโยงให้เห็นถ้าท่านผู้ชมต้องการความจริงมีหนึ่งเดียวท่านต้องเข้ามาฟังรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิ